สำหรับใครที่อยากดีท็อกซ์ลำไส้ ผิวสวยใส พุงยุบ ขับถ่ายดี ต้องลองสูตรนี้ค่ะ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้วิตามินซีจากธรรมชาติ ใช้มะนาว 1 ลูก ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ซอยสไลด์บางๆ แบบนี้ เสร็จแล้วก็แงะเม็ดออกให้หมดเลยค่ะ หรือใครที่จะปอกเปลือกมะนาวออกก่อนก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ตัวช่วยก็คือเมล็ดเจียนะคะ สำหรับเมล็ดเจียกับเม็ดแมงลักมีความแตกต่างกันนะคะ สำหรับเมล็ดเจียมีคุณค่าทางอาหารจะมากกว่านะคะ มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามินบี และใยอาหารโอเมก้า 3 นะคะ ซึ่งเม็ดแมงลักมีแค่ใยอาหารอย่างเดียวนะคะ และเมล็ดเจียนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดความอยากของอาหารนะคะ ลดพุง ช่วยขับไขมัน ดีท็อกซ์ด้วยค่ะ และเมล็ดเจียนะคะ สามารถนำมาแช่น้ำแบบนี้นะคะ เขาจะมีความแบบพองตัวได้มากถึง 15% นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาเทใส่ในขวดหรือว่าในแก้วที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เติมเป็นน้ำโซดาค่ะ สำหรับน้ำโซดาเวลาผสมกับมะนาวนะคะ เขาจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ จะช่วยเรื่องกระตุ้นลำไส้ ทำให้การขับถ่ายได้ดี และการดูแลจากภายในนะคะ จะส่งผลถึงภายนอก ผิวพรรณเราก็จะผ่องใส จะช่วยเรื่องลดสิว ลดความมันส่วนเกินด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อเมล็ดเจีย 1 ซอง 159 บาท 2 ซอง 289 บาทค่ะ